นี่นะคะแม่ให้มาขูดมะพร้าวนะคะแปดอันนะคะพี่ๆแปดอัน นี่ค่ะมาจุดไฟค่ะ ผมก็แบบสมุงตุงมัง <laughs> แม่ก็ใช้มาจุดไฟนะคะ กว่าจะจุดได้ จุดครั้งแรกไม่ค่อยติดนะคะ นี่ จุดไม่ค่อยติด จุดครั้งที่สอง ได้เฉยเลย นี่นะคะ แดงแจ๋เลยจ้า แล้วก็มาดูแม่ทำนะคะว่าทำแบบไหนเนาะ แกก็ทำของแกไป เราก็นั่งดูนะคะ <laughs> นี่ค่ะ ก็สวยอยู่นะพี่ๆ นี่ค่ะ อันเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ หนึ่งก็จะเอาไปต้มนะคะพี่ๆ เอาไปต้ม นะ นี่นะคะ มาดูหน้าตากันเลยจ้า เรียบร้อย